ธัญญ่ารับบทคนกลางเปิดทางให้มือที่สามขอโทษ หนิงทุกอย่างต้องรอเวลา ธัญญ่ารับบทคนกลาง ส่งสัญญาณว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี กรณีมือที่สามของครอบครัวหนิงปณิตา กับจินจรินที่ฝ่ายชายนอกใจไปมีผู้หญิงอื่น ฝ่ายหนิงยื่นข้อเสนอแลกกับการหย่า และได้ใช้กฎหมายจัดการฟ้องบุคคลที่สาม ซึ่งศาลรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูลพี่สาวคนสนิทของหนิงและจิน ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่า ได้มีการพูดคุยกับทุกฝ่าย เพื่อให้เรื่องคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลา เป็นฝ่าย support หนิง ค่ะได้คุยกันนิดนึงเมื่อเช้าก็บอกว่าอยู่ศาลได้คุยกันเรื่อยๆ เราอยู่ฝ่าย support ความรู้สึกมากกว่า ด้วยความที่คนที่เจอปัญหาแบบนี้ก็คงอยากจะคุยกับคนที่เคยผ่านมา ว่าแต่ละคนคิดยังไง คุยกับเขาอยู่เรื่อยๆค่ะ คอยเติมพลังบวกให้เขาเราเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่ง และเป็นแม่ที่เก่ง เขาอาจจะมีมุมที่ภายนอกอาจจะดูสตรองแต่ก็จะมีมุมอ่อนแอของเขาก็พยายามให้กำลังใจ ตอนนี้หนิงกำลังใจดีขึ้นมาก กำลังใจดีค่ะ เหมือนเวลาผ่านไปด้วย และมีน้องนิรินที่คอยให้กำลังใจแม่ เป็นเด็กฉลาดเป็นเด็กฉลาดพูดฉลาดคิด ยังบอกกับหนิงเลยว่าหนิงโชคดีที่มีน้องนิริน มีการถ่ายคลิปว่ายืนยันยังอยู่บ้านเดียวกันใช่ค่ะ อยู่บ้านเดียวกันก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเรานี่แหละ ยังอยู่แต่ปัญหาก็คือปัญหา พ่อและแม่ก็ยังเป็นพ่อและแม่ก็ดูแลลูกกัน ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เออ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเคลียร์กันได้มันก็ ปัญหานี้ก็จะจบไปก็ได้ก็รอเวลานิดนึง ในคลิปก็บอกจินว่านี่คือภรรยาดีเด่นหาไม่ได้แล้วนะ ค่ะเราสนิทกับทั้งคู่เราเองก็สนิทกับจินเองก็เป็นน้องที่น่ารักคือพี่เป๊กก็สั่งสอนไปเยอะ กับจินนะถึงแม้ตัวเองจะเป็นโรโมเดลที่ไม่ดีเท่าไหร่ หัวเราะก็สอนน้อง ก็แอบได้ยินว่าครอบครัวต้องมาที่หนึ่งนะลูกเมียเนอะคนเราก็อาจจะมีหลงทางบ้างอะไรบ้าง ถ้าวันหนึ่งคิดได้ก็ดีที่สุดค่ะในโซเชียลก็เริ่มจิ้นแล้วว่าเป็นใครดันไปตรงกับคนหนึ่งที่เคยรู้จักกับพี่เป๊กด้วย อ๋อจริงๆก็สนิทกันค่ะเป็นน้องที่เคยทำงานที่คลินิกแต่ก็ออกไปแล้วและไม่ได้เจอกันแล้ว แต่ก็มีการได้คุยกันซึ่งหมายถึงว่าตัวน้องก็อยากจะขอโทษหนิงเราก็เป็นสื่อกลางเนอะ เราก็เอาสิ่งนี้ไปพูดกับหนิงให้หนิงฟังหนิงก็ขอเวลาก็รออะไรให้คลี่คลายกว่านี้ เพราะหนิงเองก็ไม่ใช่คนใจร้ายหนิงเองเขาก็เป็นคนแบบเป็นคนใจอ่อนเป็นคนขี้สงสาร ลำบากใจไหมรู้จักทั้งสองฝ่ายไม่ลำบากใจเพราะเราอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอะไรที่ผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิดอย่างน้องที่เข้ามาเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด อะไรที่ผิดพลาดแล้วอยากจะแก้ตัวอยากจะแก้ไขอยากจะขอโทษก็ต้องรอเวลารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย มันโอเคเพราะเราก็เชื่อว่าหนิงเองเขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายหนิงเองก็เป็นคนไหนเป็นคนมีเหตุผลค่ะ น้องคนนั้นเขาสำนึก ก็เท่าที่เราคุยก็รู้สึกผิดอยากเจอหนิงอยากขอโทษแบบได้คุยกันนะ ตอนนี้เราก็บอกว่าต้องให้เวลาหนิงตอนนี้เขายังไม่พร้อมหรอกมันเพิ่งเกิดขึ้น ต้องรอให้เรื่องสงบก่อนเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา มีผลต่อการฟ้องหรือไม่ฟ้องยังไงไหมอันนี้แล้วแต่หนิงเลยค่ะความเสียใจหรือความโกรธมันขนาดไหนบางคนอาจจะหายเร็ว บางทีอย่างเราเป็นปลาทองเลยเดี๋ยวลืมแบบนี้คือมันไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคนค่ะ